พี่น้องทั้งสปปลาวก้าวออกมาก่อนปากกายแก้วจากบ้านขมูก็ไม่ยอมรถมาว่าต้องเช็คกันนะครับชิงชนะเลิศถ้วยขอตะเภาทองจากเขมราชดูดีๆพี่น้องตาดีหน้าตาร้ายไม่ต้องเสียโชคสมบูรณ์จะมาโชคใจใส่เกียร์สี่ปีมาหนีทันกันได้ไม่ได้อยู่ไม่ออกบอกไม่ได้น้ำใจเราจะเห็นผู้หอยผู้มันหนี
กำลังมาแล้วเด้อพี่น้อง เด้อพี่น้อง ปีล่ำ ล่ำกันล่ำไป เลือกกับแข้งไปพี่น้อง
หนีหนีหนีไม่ออกบอกไม่ได้หนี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 เป็นหนีต้องหนีจะหนีไปไหนจ้าวันนี้นางเอกบ้านผีสิงนางเอกบ้านผีปอบก็ไม่มองเห็นตรงนี้ดูไม่ออกบอกนะเขมราชธานีขยับเข้าไปใส่เกียร์สามตามด้วยปีมีว่าทันนั้นได้หรือไม่ดูไม่ออกบอกไม่ได้ครับว่านั่นคือนางเอกบ้านผีสิงนางเอกบ้านผีปอบและอีก3 ปีต่อมา
โอ้ย3 ปีต่อมารอยังไงพี่น้องสปปลาวในนามว่าสาวแหวนน้ำโขงในนามว่าสาวน้อยตั้งแต่วี ตกรอบมารอบน้ำที่สี่รอบน้ำที่สี่ที่สองที่สามบอกว่าคู่ขี้กันแน่นอนบอกว่าพี่น้องตำบลเขมราชทั้งสามหมู่บ้านบอกว่าโอ้โหแม่เอาไว้แม่นะวะดูกันดีๆชิงด้วยของบอกว่ามาแน่นอนปีนี้สุดยอดอลังการยิ่งใหญ่อลังการคนตำบลเขมราชบอกว่าผู้หัวเมียหลวงหายไม่ต้องสนใจหายบอกหายไปแล้วก็
แซงแล้วแซงแล้ว เออพี่น้องเส้นชัย เร็ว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  โอ้ย
โยนะโย
เรื่องมวลล่ำกันยาวขนาดเลยพี่น้อง
โยนะโย ถ้าเป็นภาษากลางก็คือ โยกน้ำโยก
ภาษาอังกฤษเลย
ขาวนะขาว น้องจอยขาวนะ ก็รอฟังผลการตัดสินกันสักครู่เดียว ท่านผู้หมวดวัฒนาศรีบูพิมพา มาครับ
แล้วมันกำลังกลับลำ
นั่นไง
ให้เบิ่งมาลำต่อ
หัวเพียงหัว ท้ายเพียงท้ายแล้วก็ รวด ดูเอาเองครับ ถ้าลำไหนครับแบพายหงายมือก่อน ท่านจะเสียใจ ก็รอฟังผลการตัดสินกันเป็นทางการสักครู่เดียว
สุรชัยสามชาติแอคคาราบาวไม่มากพาไม่สนใจในเมื่อว่าร่องน้ำที่หนึ่งอาคันตุกะผู้มาเยี่ยมจากสปปลาวจากสปปลาวบ้านท่าเพจังหวัดนครประเทศลาวเมืองสองเอาละไว้เฮ้ยบ้านพ่อตาข้าผู้ขานี่เองมาร่องน้ำที่หนึ่งเสื้อสีดอกจานเบ่งบานสมัยกลางหลังแม่น้ำโขงมาร่องน้ำที่หนึ่งขยับขึ้นมาก่อนโพดแม่แกมาร่องน้ำที่สองในส่วนของจังหวัดผู้พายหงายเมื่อให้จังหวัดสาม
ม่วนบ่เห็นหอดเรือพี่น้อง
เสื้อสี
ม่วนน้ำผู้ภาค
พายเรือน้ำเกงในไม่ใส่วิ่งขึ้นมาพายบนพายเบียดพายเสียดพายกระสีให้จังหวะก็ ร่องน้ำที่สี่ปักเลยเฮ้ย
ปักแล้วเว้ยเฮ้ยบทไทยใบบอลดับเชาแมวดังกินเลยกูดังเวแมวกินมายังเห็นกลางปักแถวภาษาอะไรก็ไม่รู้ตวัดคอหอมแก้มใส่ศอกคอกันจะคู่ขี้จี้ออกมาหนีทางนั้นออกบอกไม่ได้อีคิว88จากบ้านทับแพ้พี่เราทั้งสปปลาวที่เชียงรายออกมาต้องน้ำที่ตามด้วยพรไม่งั้นจากกลุ่มสวยไม่ยอมลดลาก็สอบเช่นเดียวกันร่องน้ำที่สามสาวสวยแบบภาพพรจากพลันบ้านพี่เมืองนอกของเรานี่ยอดคุณพลคนหลายใจจากเขมรร่องน้ำที่สี่หลายคนสงสัยว่าร่องน้ำที่สี่คืออะไรร่องน้ำที่สี่ก็คือร่องน้ำขอดดอน1 บวก 1เป็น2 2 บวก 2เป็น4 4 บวก 4เป็นคนน้อยอย่างคู่ขี้ดูดีๆมีรางวัลตาดีได้ตาร้ายไม่ต้องเสียครับน้ำแต่กระเซ็นเห็นคู่หอยประมาณนี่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 เป็นนี่ตรงนี้หนีไม่ออกบอกไม่ได้ใครจะเป็นหมูเป็นจ่าเป็นผู้ว่าแล้วก็นายอำเภออีก3 ปีต่อมา
เอาละเอาละ2 บวก 2เป็น4 4 บวก 4เป็น8ร่องน้ำที่หนึ่งไม่หนาวก็อีกแปดเดินทางมาไกลเอาละเว้ยเอาละเว้ยยอดขุนพลคนเมืองเข็มบอกว่า1กับ4ใครจะเข้า1เข้า2เอาละเว้ยเอาละเว้ยคู่กี้สูงที่กันลงที่สองเบียดขึ้นมาใส่กันมาใส่กันมาแล้วก็ถึงจะตกก็ขึ้นมาวันนี้คิวแปดใส่เสื้อสีแสด
สีแสดนะครับ
ยอดขุนพลคนเมืองเข็มแล้วก็
สีส้มก็ใกล้ๆ
โอ้ละเว้ยเป็นเที่ยวสุดท้าย50 เมตรสุดท้ายชิงถ้วยรางวัลสมเด็จพระนิธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี50 เมตรสุดท้ายจะเป็นไงระหว่างยอดขุนพลคนเมืองเข็มที่ยามบอกก่อนเล็กน้อยว่าไงอีคิวแปดกันอีคิวแปดกันจะเป็นพันยอดขุนพลยอดขุนพล
อีคิวจะแซงอีคิวจะแซงอีคิว จะแซงอีคิว
จะแซงอีคิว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 จะแซง
ทั่วเข้าเส้นชัย
อยู่กลางหมดเลยพี่น้องกลางแม่น้ำโขงหมดเลย
ต้องฟังผลอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ เร่งรัดครับแจ้ง3 ทีมพายเข้าทุ่นเลย
เอาเลยครับมาลำมาเลย
เอาเลยนะคะ
ครับยกสุดท้ายคนละ3ก่อน
เสือไฮไลท์ว่าสัตว์เสือ
อาจารย์ต้นแล้วที่ไปเป่าแซงอยู่จังหวัดนราธิวาสเลย
เสือบ่ต้องแก้
เรือพี่น้อง
โอ้ยสอนว่าที่ว่าเสือบ่ต้องแก้
เออให้โลดบ่
ไอ้โลด
ประชาสัมพันธ์ครับถึงพี่น้องบ้านโพเมือง
เออ
นั่งอยู่ กระแพงระวังเนี่ย เสือขาวกับเสือแดงมันหลบเลย
ครับผมสำหรับปีเดียวไว้สำนีเนาะครับสำหรับงานแข่งเรือปีหน้าฟ้าไม่พ่อกันไหมครับ สู่คนมีความสุขหลายๆนะครับเด้อสวัสดีครับ